ถูกต้องครับผมถ้าเป็นนุ้ยเชิญยิ้ม
ผมผมไม่เชื่อตอนที่มันหล่นไปอ่ะคุณเอาไปเปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยน
เปลี่ยน
เพราะคุณเห็นว่านุ้ยใช่ไหม
โว้โว้เย่อลิสแมทบันตาปาดา
อีบนอีบน
สองต่อศูนย์สู้เพื่อศักดิ์ศรีล้วนๆจะเริ่มก่อนหรือให้พี่หอยเริ่มก่อน
สู้เพื่อศักดิ์ศรี ใช่
หนูเริ่มก่อนค่ะ
โอ้แมนมากเชิญครับ
หนูคือใคร
เฮ้ย
อ้าว อ่าของหนูเป็นผู้ชายใช่หรือไม่ ชื่ออยู่ตรงนี้ ชื่ออยู่ตรงนี้
พี่เรียนการแสดงกับครูเงาะมาพี่ต้องใช้ให้ครับเวลาให้คุ้มค่า
แต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้นะ
เมื่อกี้ถามว่า
หนูเป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ไม่ใช่
หนูเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อ่ะเฮ้ยเถียงพ่อตาพี่หอยครับ
ผม ชอบคุณใช่หรือไม่
ใช่
อันนี้ในชื่อปะเนี่ย
อะไร
ไม่ใช่
ความรู้สึกถามอะไรก็ได้นะ
อ๋อ หมดคำถามแล้วนะ
อ่าหมดไปพี่ผมถามแล้ว
อ่าโอเคหนู
อ่
เอาชื่อออกแล้วจะถามก็ได้ ไม่เกี่ยวกับชื่อเลย
หนู
ตอบไม่ได้สิ
เป็นนักร้องด้วยหรือไม่
เคยร้องเปล่าวะ
อืม
เคยร้องเคยร้องไหมเคยร้องไหม
เคยร้องไหม
เคยเคย
เคยไหม
เคยครับ
ใช่
ร้องไหมฮะ
เคยอ่ะเคย
ร้องร้องเป็นนักร้องไหมร้องบ่อย
ไม่ไม่เป็นนักร้องนะแต่เคยร้องใช่
ไม่ใช่นักร้องแต่เคยร้องนะ
อ่า
ตาคุณฮะ
อ้าวตาผมที่เขาถามแล้ว เขาเขา ผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่ รู้เลยเหรอ
อืม
รู้แล้ว
เขา เป็นนางเอกใช่หรือไม่
ใช่ใช่เคยเป็น ใช่ ใช่
ใช่
ตาคุณนะคุณหน่อย
ผู้ชาย ใช่หรือไม่
ใช่ใช่หนูตอบแล้วใช่หนูตอบแล้ว
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
เมื่อกี้คุณไม่ค่อยมั่นใจ
ใช่
ถามสิจ๊ะ
โอเคมา อายุ ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขามีผลงานเพลงใช่หรือไม่
ก็เขาเขาเหมือนร้องมีเอ้ย
มีเพลงเดียวเขามีเพลงไอ้เนี่ยมีเพลงเดียว
มีเพลงมีเพลง
มีเพลงเดียว
เขามีเพลงเขา
มีเพลง
เขามีเพลง
มีเพลง
ใช่
รู้เหรอ
ใช่มีเพลงเดียว
ไม่ไม่ไม่โอ้โห
อ๋อเขาก็รู้คำตอบแล้ว
หลายเพลงอยู่หลายเพลงอยู่
แต่พี่อยากอยู่นาน
เขารู้คำตอบอยู่แล้ว
เขารู้นานแล้วเขาเก่งเขาเก่ง
เขาอยากดู
ๆ
อ๋อ
เขาเก่ง
เขา
น่าเกลียดมาก
เขาแต่งงานใช่แล้วหรือไม่
อุ้ย น่าจะไม่
ไม่
พี่ยังไม่เห็นพี่
ไม่บอกไม่บอก ไม่เห็นไม่เห็น
อับติดยังติดยัง
คุณไม่มีสมาธิเลย
ก็คุณน่ะมันนั่งมุมนู้นมุมนี้อะไรเนี่ย
ไม่มีสมาธิเลยอะ
คนเนี้ยเขาเนี่ย ทรงผม หน้าม้า ใช่หรือไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่มันต้องพูดจริงนะ
ต้องพูดจริง
ต้องพูดจริงนี่หนูพูดจริง
ต้องพูดจริงนะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้ไว้หนูเจอเขาทุกเดือนใช่ไหม
ฮะ ผู้ชายนะ
ของหนู แฟนเขา อยู่ในนี้ใช่หรือไม่
ใช่ ผม ตัวเท่าไหร่เขาใช่ไหม
คือคุณตัวเท่าไหร่ทุกคนไงใช่ก็ได้
นี่
หนูขอตอบ
อ่า
อุ้ยใช่ป่าวะ
เหมือนเขาคุยคนเดียวนะทุกวันนี้
ก้อยแฟนพี่นิกกี้
อ่า
สรุปจะตอบเลยว่าก้อยแฟนนิกกี้
ใช่
ก้อยแฟนนิกกี้ชื่อจริงว่า
แป๊บนึงนะ มันร้องเพลงเหรอ
ไม่รู้ ผมไม่บอก
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วเขาเป็น
โดเลมีโลเลมี
ก้อยอรัชพร
นี่
สรุปตอบว่า
ก้อยอรัชพร
ก้อยอารัชพรเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
โห ไม่รู้เลยอ่ะยาก
พี่หอยอะพี่หอยตอบตอบได้ไหมพี่หอยอะ
บอกตอบเลย
พี่หอยตอบเลย
ตอบได้อยู่แล้ว
ก็ไม่น่ายากนะมีคนยืนกระดิกอยู่อย่างนี้ตั้งนานนาน
อะไร
ใครทำพี่รู้ไหม
รู้
คือใคร
วิลลี่แมงทอส
ที่ตอบว่า
วิลลี่แมงทอส
ทำไมคำถามเนี่ย
จริงเหรอ
ทำไมถึงเป็นวิลลี่
เอ่อชอบผมชอบผมชอบใช่ไหม
คุณชอบผมใช่ไหม
คุณชอบผมใช่ไหม
ไม่ใช่ผมชอบคุณใช่ไหม
ผมชอบคุณใช่ไหมสูงเท่าไหร่ รวมแล้ว
คือ
วิลลี่แมงทอส
ตอบพี่วิลลี่นะ
วิลลี่แมงทอส
พี่วิลลี่แม็กอินทอชเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
มาถูกทางแล้วตอนที่ถามหน้ามา
ดีเจนุ้ย
คุณไปรู้มาใช่ไหม
นุ้ย ถูกแต่
แต่มันบอกไม่ได้บอกผมนะเลย
แต่ไม่ใช่
ผมต้องเรื่องนี้ต้องถึงผู้พิพากษา
ไม่ใช่ดีเจนุ้ย
นุ้ยอะไร
นุ้ยอะไรทำเพลงนุ้ยอะไรทำเพลงนุ้ยอะไร
นุ้ย
ทำเพลงเยอะๆนุ้ยไหน
อ๋อไอ้นุ้ย นุ้ยไง
นุ้ยไหน
นุ้ยเชิญยิ้มไง
ขออนุญาตถูกต้องครับผมถ้าเป็นนุ้ยเชิญยิ้ม
ผมไม่เชื่อตอนที่มันหล่นไปอ่ะคุณเอาไปเปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยน
เพราะคุณเห็นว่านุ้ยใช่ไหม
โว้โว้เย่อลิสบัตบันตาบันดา เปิดหมวกวิญญาณวิญญาณบ๊อบบาเล่มาเลย